สรุปกฎ 15 ข้อที่ทำให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิต โดย John C Maxwell ข้อ 11 กฎแห่งการแลกเปลี่ยน เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้น เราต้องเต็มใจเสียสละบางอย่างออกไปเพื่อแลกกับบางอย่างที่เราอยากได้หรืออยากทำ ตอนที่เรายังไม่มีอะไรเลย การเสียสละเป็นเรื่องง่าย คุณจะยอมทิ้งแทบทุกอย่างเพื่อให้ได้งานนะครับ แต่เมื่อเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง การทิ้งบางอย่างเพื่อก้าวไปสู่จุดต่อไปจะยากขึ้น เพราะกลัวว่าผลลัพธ์ที่ได้จะแย่กว่าเดิม ชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยทางแยกครับ และเมื่อถึงทางแยกเราต้องตัดสินใจว่าจะเดินในเส้นทางเดิม จะเติมบางอย่างเข้ามาในชีวิต หรือจะทิ้งบางอย่างออกไป และมันไม่มีใครรู้ว่าทางไหนจะพาเราก้าวหน้าหรือถอยหลัง แต่หนังสือก็แนะนำหลักการเพื่อให้เราสละบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เราต้องการไว้แบบนี้ครับ ข้อ 1 ยอมสละความมั่นคงทางการเงินในวันนี้เพื่อศักยภาพในวันข้างหน้า คนเขียนก็คือคุณ John C Maxwell เลือกงานที่คิดว่าจะพัฒนาตัวเองได้มากกว่างานที่ได้เงินเยอะในตอนนี้ และเขามั่นใจมากว่าเมื่อตัวเองพัฒนาขึ้น เขาจะทำงานหนักและได้เงินมากขึ้นในระยะยาว ความมั่นคงทางหน้าที่การงานอย่างเดียวที่เรามี คือความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองครับ ข้อ 2 ยอมสละความสุขฉาบฉวยเพื่อพัฒนาตัวเอง เราเลือกได้ว่าจะอยู่กับความสุขเฉพาะหน้าที่ฉาบฉวยแล้วชะลอการพัฒนา หรือชะลอความสุขไปก่อนแล้วพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หลักการที่คนเก่งๆ หลายคนยึดถือก็คือ ถ้าเราเลือกความสุขเฉพาะหน้า คือทำสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่สนุกในตอนนี้ เราจะลำบากในระยะยาว แต่ถ้าเลือกทำสิ่งที่ยากๆในตอนนี้ เราก็จะสบายขึ้นในระยะยาวเหมือนกันครับ ข้อ 3 ยอมสละความมั่นคงเพื่อสิ่งที่มีความหมาย หลายคนมีเป้าหมายในชีวิตคือความมั่นคงทางการเงิน แต่คนเขียนเห็นว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าจะทำสิ่งที่มีความหมาย มันน่าสนใจมากกว่าครับ เพราะการที่เราจะทำสิ่งที่มีความหมายได้ ต้องอาศัยการพัฒนาตัวเอง และถ้าเราทำได้ดี แล้วเงินมันก็จะตามมาเองครับ ถ้าคุณอยากเอากฎข้อนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ลองถามตัวเองแบบนี้ก็ได้ครับ ถามตัวเองว่าเรามีหลักการในการแลกเปลี่ยนหรือเปล่า เช่น ยอมสละความมั่นคงทางการเงินในวันนี้เพื่อศักยภาพในวันข้างหน้า ยอมสละความสุขฉาบฉวยเพื่อพัฒนาตัวเอง ยอมสละความมั่นคงเพื่อทำสิ่งที่มีความหมาย ลองถามตัวเองว่าอะไรที่เราไม่ยอมแลกแน่ๆ ถามตัวเองว่ามีการแลกเปลี่ยนอะไรที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้เติบโตขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ หรือยังไม่อยากทำ ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้าอยากจะเติบโตขึ้นไปอีก ผมควรจะต้องเลิกเล่นเกม แต่มันก็ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำงานเป็นคนออกแบบเกมไปด้วย มันข้ออ้างหรือเปล่าวะ